ที่สอง
ยืดเขย่งขาด้วยลูก3ตัวนิ่งๆนะ4
ห้า
เอา5เอา6เขย่งขาด้วย
สอนหนูไปอ่ะ
เอาอะไร
กล่องดินสอ เราก็เห็นกล่องดินสอไหมอ่ะ
ไม่เห็น
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
โอเคพัก
แบบ รออี
ขา inside
6 7 9 10 11 12 13 14 15
พัก
เอาไปล้างเนี่ยไงพ่อบนมันเข้าๆแล้วก็
เริ่ม ลุกดีๆ
หนูจะเอา
หนูยัง
เริ่ม
น้ำบ่
ดีๆลูกดีๆไม่นับนะลูก
เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนนี่
ไม่นับเริ่มใหม่
ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้
อะไร
เริ่มเลยเริ่มเลยลูกเริ่มเลย
เดี๋ยวจะให้ยายไหมล้างให้
เทน้ำท่วม
1
ให้ยายไหมให้ยาย
มันจะมี
2
มดอยู่ข้างในแล้วเลย
ใช่ใช่
เริ่มใหม่
ไหม
11 11 circle นะ ซ้ายขวาเริ่ม
ไม่ได้
ได้ที่นี่เห็นไหม1ช้าๆดิ circle อย่างเดียวเลยอ่ะ1ต่อไปขานั่นมา
มาเวลามีหมดเลย เราบ่ได้เอาไอ้สไลด์ใส่บ่
10เปลี่ยนข้างต่อไปข้างต่อไป
บ่หลังมันมีกินเลย
ขานี้ยกให้สูงลูก
แล้วก็ปากมันเลี้ยงเลยนะมันเป็นหมดของไป
หนูยกให้ผ่านตัวกลวย พัก
แพนด้า
เอาข้างต่อไป นี่ข้างนี้งอเห็นไหม เอาใหม่ข้างนี้งอขาตึงหน่อยลูก นี่ขาซ้ายเนี่ย งอเฮ้ยเริ่มใหม่ลูก ขาตึงขาตึง ไม่เอาเริ่มใหม่ขาอย่าตึงขาอย่างอข้างซ้ายงอ วาดใหม่ ยกขาดี circle ขาซ้ายต้องปรับ ขออีก10 ทีข้างซ้ายอย่างเดียว ข้างซ้ายอย่างเดียวลูกหนูต้องยืดให้ตรงนะเหยียดให้ตรงเอาเลยเริ่ม1ตรงนะอย่าลืมตรง ขาซ้ายหนูเล่นบ่อย
ยายหมายได้เห็นแพนด้าไหมอ่ะ
อีกที
ไหนมันอยู่ไหน
โอเคพักครับ1 2 3 4 5เอาใหม่5 6 7 8 9 10เหนื่อยพักได้นะลูก11 12 13 14 15ตบตบให้โดนเป้า15 16 17ตรงเป้านะ18 19ตบให้ตรงเป้าลูก20 21 22ตรงนะลูก23ให้ตรงนะ24หมุนดีๆหมุนตัวดีๆไม่เอา24ไม่ใช่ inside 24หมุนตัวมาเลยหมุนตัวมาเลยวาดมาเลย25วาดมาเลย26 inside นะลูก27เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ตบมากด27หัวอย่ามาด้วยหัวอย่ามาด้วย28 inside ดิ29 30พักเลย
เอาข้างไหนก่อน
ขาไหนยายขึ้นมาเลยครับอ่ะหันข้างมาเลยลูก1ถอยหลังมา ถูกสวยลูกหันข้างไปนะเวียง โอ้ฮะ
ที่ต้องเดินอะไร
เดินแล้วลูกอย่าบนอย่าบน
ไม่ใช่ไหมเดิน
เอา inside ดิยายสูงนิดหนึ่งครับ
ใช่ไหม
เอาหันข้างลูกหันข้าง
ไม่เดินสิ
เอ้านึกว่าไม่ให้ยายไหมยายก็เดินก้าว
ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ไม่รู้
เอาเร็วลูก
ไม่รู้แล้ว
หันข้างเคยังด้วยโอ้ทำไมหนูขยับอย่างงี้วะ
ยายก็เดินก้าวนี่
อ้าวต่อไปเดินกลับ
อ้าว
หันข้างยายลุกเลยครับปึ๊บเลยขึ้นเลย inside อย่างนั้นแหละ ขึ้นมาเลยครับยายเป้า
ถูกมั้ยล่ะที ฮะ
ขึ้นมาถอยปั๊บทีเดียวสิหนูเซ็ตขาเยอะเกิน
อ้าว
ทีเดียวขึ้นปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนั่นแหละฮึบ
สวยได้เลย หนูทำ
ทีเดียวนะขึ้นเลยหันข้าง อย่าขยับสองทีขยับทีเดียวฮึบ ขยับทีเดียว เอาเดี๋ยวได้เริ่มใหม่นะขยับทีเดียว นั่นแหละตั้งเป้าปุ๊บขยับ หนูเซ็ตขาดีๆเด้อ หันข้างนะหันข้างนะ ฮึบ เอาให้โดนเอาให้โดน ขาสุดท้ายแล้วฮึบ พัก
นั่น